ฝนจะตกแล้วค่ะ
ทั้งวันเลย
ตกทุกวันฝน ที่ดอนทอยฝนจะตกทุกวัน ฝนจะมาแล้วสิ ฝนจะมาแล้วทุกวัน
ควายเยอะนะตรงนี้
คะ
ควายเยอะนะครับ
เยอะบ่
ครับ
อันนั้นเขาจะมาแต่งเล็บ บ่ทันได้ถ่ายเลยมาแต่งเล็บ
หมอมาแต่งให้
หมอมาแต่งเล็บเนี่ย
เอาเครื่อง
เอาเครื่องมาแต่งค่ะ รถหมอมาแต่งเล็บ เสร็จแล้ววะสัน ควายจะลงรถแล้ว ควายจะลงรถ อ้าวอันนั้นก็มาแล้วผุดดิอันนั้นควายก็มาแล้วนะ กำลังมานะ ทางนี้กำลังลงรถทางนั้นกำลังมา เออ
ครับครับ
อันนี้กำลังกินหญ้าเลาะ กำลังกินหญ้าเลาะอยู่ดิโอ้อันเกิดใหม่ด้วยนี่ กำลังเกิด โอ้ ไปเลยค่ะไปเลยค่ะ หญ้าก็กินบ่หญ้าเกี่ยวหัน หญ้าเกี่ยวบ่กินบ่ กินคู่มื้อโอ้ อ้าวไต่บันไดลงเลย ไต่บันไดไต่บันได ไต่บันไดลงแล้ว อันนี้ตัวคันติ โอ้ตรวจคัน ตรวจคัน ตรวจคันงัวติ
ความเหลว เหลว
200% แล้วจะเป็นตาเลี้ยง แต่ของมันมันเมื่อมันยังจุก คืออ้วนเมื่อเขาจุกเบิ่งก็เลย
เอาหัวจักเลยติ
เออ
มันสิมีลูกเลยบ่ มันสิมีลูกเลยจ้ะ จกเบิ่งสิหูจักในหมอเนาะ
เออมันก็ฮู้จักแหละครับเป็น
หูจักเลยในหมอเนาะ
เนาะ
สมแล้วสมแล้วบอก
มันสิมีคือบ่มีผสม
สมแล้วว่าสิมีหรือบ่มี2 เดือนแล้วว่าซั่น
2 เดือนนะ จักเดือนแล้ว
2 เดือนบ่หรือ4 เดือนใช่ไหม
ได้จักเดือนแล้วบ่นี่
เพิ่นก็ฮู้แหละเนาะหมอเนาะรู้จักกันเนาะ เอาลงเหรอคะเอาลงเหรอ เอาควายมา เมื่อกี้นี่ถ่ายควายลงรถตัวหนึ่ง
จักโตขนาดมา
ตัวเดียว
ตัวเดียว
ถ่ายควายลงรถแล้วก็มาถ่ายอันตรวจคันงัว <laughs> บ่ติดว่าซั่น ตรวจคันแล้วบ่ติด ผสมใหม่
มันบ่มี
มึงเป็นโรคก็เสมอกับเบิ้ลเหรอ
มันบ่ลบ
พร้อมสมใหม่บ่
ไข่มันปี
แต่ข้างหนึงยังบ่พร้อม
กินน้ำก็ออกไปนอนอยู่เนาะ
โอ้ เกี่ยวหญ้าให้กินเอาเพื่องให้กินหมดเลย
โอ้ยบ่มีมันเดินเด้เกี่ยวหญ้าเนี่ยกินเฟืองนี่
ขอควายพ ร้อมจำหน่าย
แล้วอีแค่ก็กินเชือก
กินเพื่องกินเพื่อง
เก่งขนาดได้กะมันจะแก่นะ <laughs> มันยังเหลือแต่อันแก่ อันสมบูรณ์
ตัวเมียเบิดบ่
ตัวเทิกสาม
ตัวเทือกสาม
ตัวเมียจากหนึ่งสอง
ตัวเมีย
สามสี่แม่สี่
แม่สี่
โอ้ยแม่ห้า
แม่หา
เทิก
แม่ห้าตัวเทือกสาม อันนี้อันถ่ายก็สิถ่ายไกลนี่เด้อเข้าไปบ่ได้ มันขี้ตม
เด้อย่างไปนี่นะ
ใช่
นี่นะย่างข้างไปนี่
มันบ่ล่มบ่ <laughs> กินเพื่อนแล้วไปนอนเดินมาซั่นหัวเจ้าควมป่านควายเนาะ <laughs>
เดี๋ยวอัดเครื่องของมันจะอิ่มก็อัดหยาม
อัดหญ้าอัดเฟืองแล้วสมมุติว่าฟ้าเลี้ยงสไลด์ ปานทหารเลยผู้ใดเลี้ยงสไลด์ โอ้ขนาดบ่ได้มีอันล็อกคอแล้วยัง <laughs> เลี้ยงกันเลย ออกไปนอนทางนอกว่าซั่นโอ้ ฝนตกค่ำก็พอดีตัวบ่เปื้อนแล้วเนาะ ตัวเมียห้า ตัวผู้สามติ แปดตัว พร้อมจำหน่ายว่าซั่น <laughs> ใครอยากได้ไปเลี้ยงก็ดีติ
มาเลือกเอาเลย
มาเลือกเอาเลย
ตัวละ38,000มาเลือกเอาเลยเนี่ย
38,000บ่
เออเฉพาะแม่มันนะ
แม่นะ ฮะ
เฉพาะแม่มันเหรอ
เฉพาะแม่38,000
เออตัวละ38,000
ตัวละ38โอ้ผู้ใดตัวนี้นั่ง ยืนเบิ่งแพเวียอยู่โห ยืนเบิ่งแพเวียอยู่โห โอ้ควายที่ถ่ายมาเห็นเมื่อวานนี่แหละค่ะเนี่ยที่ตอนฝนตกนะที่อันที่ตอนฝนตกเราถ่ายเห็นควายมานะฝูงนี้แหละค่ะคนซื้อมาขาย พร้อมจำหน่ายคนละ ที่เห็นตอนอันที่ถ่ายอันฝนตกแล้วก็มีควายย่างนะคะ ฝูงนี้แหละค่ะ อันยังบ่ถ่ายไกลเอาไว้ถ่ามื้อใดอัน เพิ่นปล่อยยามมื้อเช้าสิถ่ายไกลให้เบิ่งเนาะค่ะ เอาไปเบิ่งเขากินหญ้าก่อน กินหญ้าเป็น กินเฟือง มาแต่กินหญ้าเนี่ย มากินหญ้าทง นำมาบ่ทัน ไปท้ายทงบ่ทัน เพราะว่าเพิ่นเอามาก่อนฝูง บ่ทัน ก็เลยมาเห็นอยู่ในคอก หัวปลอไปแลอยู่ ปลอไปแล น้องปุยฝ้าย
ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย
น้องปุยฝ้ายได้จักปีจักเดือนแล้ว
7 เดือน
7 เดือน
เออ
หัว ฮู้จักชื่ออีก
ปุยฝ้ายคนสวย
ฮู้จักชื่ออีกเนาะปุยฝ้าย
ยิ้มหน่อยสิ โอ้ย มันดึงหูแท้
ปุยฝ้าย น้องปุยฝ้าย
โอ้ย แยงควายงาม
น้องปุยฝ้าย
ทางใต้บอกยังบ่มาแต่โรงเรียนบ่เนาะ
น้องปุยฝ้าย เจ้าของมานอนแยงอยู่ติ
เออ ปุยฝ้าย
ผู้ได้เบิ่งแท้ผู้
ปุยฝ้ายควายกันนะแน่หันแก้วฟ้าแน่หันควายแก้วฟ้า
เบิ่ง
ควายงามเขา ตัวละเป็นแสนพุ่น ป้าเอ้ย
อันนี้น้องปุยฝ้าย
มีใบมีหลอด
อันนี้สายเผือก อันนี้ แก้วฟ้าว่าซั่น มีใบมีหลอด
ตัวของข่อยหันบิ๊กเบิร์ดเนี่ย ของบ่ได้นั่น ของข่อยหัน
บิ๊กเบิร์ดติ อันนี้
ยังมึงสิเลี้ยงบ่
สายฟ้า อันนี้สายฟ้า
เลี้ยงหั่นแหละ
ข้าพ่อเลี้ยงอยู่ดอกอยู่หั่น
จักเดือนแล้ว
หันกะสามตัว
สายฟ้านี่
เลี้ยงหั่น บ่ได้อยู่ได้เซา
ได้จักเดือนแล้วสายฟ้า
อันนี้ได้ 11 เดือน
สายฟ้านี่
แก้วฟ้านี่ เออ
โอ้ แก้วฟ้า พุ้นละเปลี่ยนเขาซื้อให้ <laughs> เปลี่ยนเขาซื้อให้ แก้วฟ้า 11 เดือน แก้วฟ้า ซื้อแก้วฟ้า แก้วฟ้า
เป็นลูกแก้วฟ้า
หืม
ลูกแก้วฟ้า
ลูกแก้วฟ้า เออ ลูกแก้วฟ้า
อีนี่มันชื่อพาขวัญ
พาขวัญ
เออ
พ่อจังมีอันจอมขวัญเนาะพอดีจอมขวัญ
มันมี
มีจอมขวัญเด้
ของบักงามแล้วที่พัดเห็นตัวละ 3 ล้านได้ควายดอน
พาขวัญ พาขวัญพอนะ โอ้
น้องพาขวัญ
เพิ่นมีขวัญเด้พอดี เอา คือยกขาอันนี้ เอาไปหยัง น้องยกขาหยัง
ยกไปสูง
เอา เอิ้นพาขวัญหรือว่ายกขาติ
เออ
บ่ พาขวัญ
มันมีขวัญเด้นะแดนมันเด้สะ
อีอันนี้ก็มีอยู่น้ำขาหน้า ขาหลัง พาขวัญ พาขวัญ เมื่อกี้นี้พาขวัญยกขาปานม้าพอได้
ถึงเวลากินมันยังกิน มันกินเป็นเวลาเนาะปุ๊
นี่เป็นเวลา
เออ
กินเป็นเวลาเลย
บ่ได้พากันกินมันละกิน แต่ปัญหามันเห็นเป็นเวลา มันกิน
น้องพาขวัญลูกแก้วฟ้าป่ะแม่
เออ น้องพาขวัญลูกของแก้วฟ้า
น้องพาขวัญลูกของแก้วฟ้า เอ้าเมื่อกี้นี่เป็นอย่างขึ้นยกขา
เอิ้นสื่อมันเนาะ
สีวิ่งบ่
เอิ้นสื่อมันเนาะ
สีวิ่งคือม้านี่บ่ น้องพาขวัญนี่
พาขวัญนี่ราคาเกษตรกรเด้
ราคาเกษตรกรที่ขนาดเอ้า
จับต้องได้
เป็นยังเวลาเอิ้นพาขวัญอัน เวลาโตเอิ้นนยกขาเลยเด้ขนาด
ยกขา
โอ้
ดอนเขาแก้ว
ฮะ
ไว้ดอนเขาแก้ว
ควายดอนเขาแก้ว เออน้องพาขวัญยกขาขึ้นรถ
ลูกแก้วฟ้า
พ่อแก้วฟ้า จะเอจ้ะสวัสดีจ้ะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
พาควันรถยกขาสิ
โอ้ น้องพาขวัญเอิ้นนะโยกขาผู้นั้นได้เอิ้นค่ะ ผู้จะขอเอาหญ้าให้กินน่ะเอิ้นโยกขาขึ้น
มันกินเป็นเวลาแต่ก่อนบ่ได้กินเนี่ยมันคาหยอกกันมันเยินเจียว
เจ๊ กินเป็นเวลา
มันหุกขับคำเป็นเวลาพวกมามันเลยพากันกินบางครั้งบ่ได้พากันกินได้
กินเป็นเวลาติ
หยอกกันย่างหวนไปหวนมาอยู่หูจักขนาด กินเป็นเวลา มากล้วยลาดเฮาหันบ่บ้านเฮาหันโอ้ยกินตลอด24น่ะ
เออ
ดังเพิ่นสิคมได้จุดเด่นเพิ่น
ดังคม
งามได้มันออก
คือหมาเนาะ
เพิ่นตกน้ำเลี้ยงอยู่
ดิ
เพิ่นยังจ่อยอยู่เพิ่นแยกออกจากแม่มา
อย่าคือหมานี่เนาะ เวลาตัวเอิ้นชื่อนะมันสิยกขา
พาขวัญ
จะเอ๋
ตั้งแต่พุกเลี้ยงมันลืม
ดังคม
สวัสดีจ้าพอดี
มันกัน มันสีเชื่องเลย
เดี๋ยว สวัสดีจ้า
เผือก เผือกสำลี
เผือกสำลี <laughs> บ่เผือกสำลีบ่นี่
มีใบมีหลอดจะคักได้น่ะ
ดิ มีใบมีหลอด
พร้อม แม่สูง146
แม่นะ
แม่เพิ่นก็เผือก
แม่ก็เผือก โอ้สูง146แม่เผือกลูกเผือก
ลูกของแก้วฟ้าที่ลูกคือผ้าขวัญที่โอ
พ่อชื่อแก้วฟ้า
อืม
แม่ชื่อโอ้ลูกชื่อผ้าขวัญ
อืม
อันค่อยดอนเนี่ยอันคนตากับขาวเนาะ
เออแก้วงามวะ
คนตากับขาว
บอก FC ไปในได้ตามันสิบ่แต้มแก้มมันสิบ่จำแค่คอยดอน
ตาบ่แต้มแก้มบ่จำแต่หากอันตามันอันใดตามันเส้นขน
เออ เผือกมันตก
ตายเพื่อ
มันขาว
น้ำเลี้ยง ควายทำมันได้อ้วนมันก็งามเลย
อันนี้หากก็เอามาติหากก็มาได้กินหญ้าติ ให้มากินหญ้าบ้านดอนทอยได้งามได้ กินหญ้าบ้านดอนทอยก็อ้วนเลย ดอนทอย
ผู้ใดสนใจเผือกหันโทรมาเลย
สนใจเผือกโทรมาเลยสิ
ราคาคุยกันได้โบนัส
ราคาคุยกันได้สันเผือกบ่เผือกสายฟ้าแก้วฟ้า อันนี้
ยังจ่อยอยู่
มาโชว์หุ่นนะจ๊ะ โชว์หน่วยโชว์ด้วย เผือก
เปลือกแก้วฟ้าเปลือกฟ้าขวัญ
เขาแก้วตีนกะแก้ว
ตีนแก้วบ่
เออ
ขนาดนั้นนะ
แก้ว
ขนาดยกตลอดเลยค่ะนะ
อ่างกระทองงามเลย
เอ้าเป็นหยัง
โครงสร้างดีอยู่คำอ้วนน่ะงาม
เออยกแต่ขา
เป็นยังจ้อยอยู่
ยกขาโซ่ตลอดเลยเด้อ
งามอะไร ตากระปอกปอกงาม
เออตาปอกดิ
ตากะแก้วนะตาใสตาแก้ว ถ้าเลี้ยงใหญ่ถ้าคือว่าเท่านั้นก็งามแบบนี้เลี้ยงมันก็โซ่เขา
สร้างเป็นเนาะ
อืม
ดอนกะดอนคักขนาดดอนกันดิ
ดอนงามเลย
สร้างเป็นดำกะดำดอนกะดอน
อืม
เออ ดำทั้งดำทั้งดอนทั้งดอนทั้งดำ ตัวนั้นเจ้าอันตัวนั้นตัวที่สามเจ้าของเพิ่นนอนแยงอยู่นะ
อืม
เจ้าของมานอนแยงอยู่ตัวที่สาม
มาเล่นกล้วยมาเบิ่ง
ตัวนี้บิ๊กเบิร์ด
ตัวที่สองของบิ๊กเบิร์ดบ่นะ
ลูกสาวบิ๊กเบิร์ด
บิ๊กเบิร์ด
เออบิ๊ก
บิ๊กเบิร์ดแต่อันนั้นติ
เออของคอยเลยตัว
เออ ลูกสาวบิ๊กเบิร์ด
ลูกสาวบิ๊กเบิร์ด
ได้7 เดือนเหมือนกัน
7 เดือนหนึ่ง
สูง124
124ตัวกลางนี่ดิ
ตัวกลางนี่เบิร์ดครับลูกเพชรอุดร
เบิ้มกับเพชรอุดร
เบิ้มลูกเพชรอุดร
ลูกเพชรอุดร อันพ่อเบิ้ม
พ่อเบิร์ดแม่เพชรอุดร
แม่เพชรอุดร ได้จักเดือนละ
ตัวนี้มัน11สิเข้า12
11สิเข้า12
น้องสิกายแล้ว
ฮะ
บิ๊กเบิร์ดสิกายแล้ว
บิ๊กเบิร์ดสิกายแล้วติ
เออฟ้าควันกับสิกายเพิ่นแล้ว
ฟ้าขวัญว่าดิ
มันใหญ่เต็มที่แล้ว
ฟ้าขวัญทำไมเธอถึงดอนจัง
เออดอนสำลี
<laughs> ดอนสำลีอีหลีนะพูดนะ
ดอนจนแท้
หางก็หางแก้วเด้
ฮะ
ผมหางมานะ
ห่างบ่ใส่
ปานผมพลัง
เออหางแก้ว้หางทอง
โอ ห่าง
แก้วหางทอง
ถ้าอ้วนแล้วมันสิงามเดี๋ยวเพิ่นจ้อยอยู่ ฮะ
กำลังถนอมอยู่ กำลังให้
หญ้านุ่มไหมกับปานนั้น
กินหญ้าสิ
เพิ่งมาสองมื้อหนึ่งนะ
มาสองมื้อหนึ่ง
อืม
อะไรยังผ่านมาบ่เห็นอันนี้วันนี้เดี๋ยวผ่านมาเราเห็นเอ้าคือมีควายดอน
เพิ่งสิออกนมนี่
<laughs>
เพิ่งสิออกนมนี่
เขามันแก้วคักขนาดควาย
คือมีควายดอนดิ
เขามันจนใส่
เออเนาะโอ้เขาแก้ว โอ้
ตีนก็ใส่เลยเล็บเพิ่น
งามอะไร
รอแต่ เพิ่นอ้วนอ้วนก็งาม
ให้ดึกๆไปงามเลย
รอแต่อ้วนเนาะ
มันอ้วนแล้วขนมันหล่นมันก็งามให้งาม
อันนี้กำลังวัยรุ่นอยู่ติ
แต่อ้วนมันมักกินอยู่ควายนี่กินดี
โอ้ยจะกินแล้วข้าวมันกับปั้นกับปั้น
กินดีกินดีอยู่ติ
กินใหญ่ไว
ต้องกินยากินนะอ้วน
อืม
ผู้ใดสนใจก็มาเบิ่งเลยวันละทอย
มาเบิ่งเลยดอนทอยติ
ครับ
ที่ดอนทอยนะคะ
เปิดไว้100,000 บาท
เปิดแล้วนะคะ
เปิด100,000ต่อรองได้คือเก่า
น้องสายน้องแก้วขวัญเนี่ยบ่
น้องพาขวัญ
ผ้าขวัญผ้าขวัญ
น้องฟ้าขวัญบุ่นเปลี่ยนชื่อให้แล้วเด้
ตัวนี้ผ้าขวัญ
ตอนนี้ฟ้าขวัญ น้องฟ้าขวัญ
เปิด100,000 บาทต่อรองได้
ต่อรองได้ เปิดแล้ว
มันกินหยาน้ำ เออ
จมูกน้องคม
พาขวัญ
หน้าสวย
ข้าวขวัญ
เป็นควายหน้าสวย ตกน้ำเลี้ยงถ้าอ้วนขึ้นมางามเลยนะ
น้องพาขวัญ
ไปเล็กๆเขาจะรู้ว่าควายเรา
ราคากับโบนัส
อันจะคือหมาเนาะ
<coughs> ราคากับโบนัส รับต้องได้
ราคาเบาๆติราคาเบาๆราคาเบาๆบ่
คุยกันได้เลย มาเบิ่งตัวจริงแห้งดี
ไปเรื่องให้บักน้ำมีละพีพัดถึงมาซื้อ <laughs> จะได้ราคาดีได้น้ำ
เอากินโซ่แน่พาขวัญ
โอ้ยมันกินหญ้าแล้วแต่แล้วใจมันจะอ้วนไว้ กินหญ้าเก่งเลยที่มันกัด ว่าได้โดนอัดหัวอาหารเขากินหญ้าเจียมันกัดใหญ่เลย หญ้าอันนี้มีประโยชน์กว่านานดูสิบปุ๊ก
ชื่อว่าควายดอนดอนเบิดน่ะ
อืม
ดอนเขาขนนะ
เดี๋ยวเสียใบเดี๋ยวเสียใบมันให้เบิ่ง
ปลา
ดอนเขาขนตาพุ่นนะ
ปลาอีก
แก้วฟ้า แก้วฟ้า เบิ่งใบ
โอ้พอนะฟ้าขยะได้สะพอฮะ
พอครับ
โอ้โห
แก้วฟ้า มีใบมีหลอดครบ
อืม อืม
เหลือ
แม่หยังแม่ฝ้าย
แม่ฝ่าย
แม่ฝ้ายเผือก แม่ฝ้ายเผือก
ปอมันเกี้ยวฟ้า
พ่อแก้วฟ้าโอ้ พ่อแก้วฟ้าแม่ฝ้ายเผือก
มีใบมีหลอดครบ
มีใบมีหลอดครบดิ
ราคากะ เปิดไว้ที่100,000 บาทต่อรองได้
100,000 บาทต่อรองได้
แม่สูง146
แม่หา246
มีคลิปวิดีโอแม่พร้อม เห็นความสูงแม่พร้อม ควายตกน้ำเลี้ยง ถ้าอ้วนนี่ก็ คักเลยงามโครงสร้างดีเลย
ได้จักเดือนแล้วก็
กาด11น่าสิ11
11 เดือน น้อง11 เดือนแล้ว พาขวัญเนาะน้องพาขวัญ
เออครับ
ไปขนาดนี้นะ
น้องพาขวัญ
เอ้ยพักก่อนค่ะ
เอาตัวนี้มันก็จะเข่าได้ค่ะเด้เอามาเข่าน้องกัน
ตัวนี้กับโปรโมทขายให้กันเลย
ตัวนี้ก็เข่าคือกัน
ตายคู่ตัวควายอยู่
ขายคู่โตติ
ครับ
ขายคู่โตควายน้องนี่ว่าซั่น มาเบิ่งเอานะคะที่ดอนทอย
มาเบิ่ง
ดอนทอย พูดดิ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 
มีใบมีหลอดทุกตัว
มีใบไม่ลอยทุกตัวอีก ดอนทอย
เบิ่งทางร้านเพิ่นสิ
ตำบลสามัคคีพัฒนาอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครดอนทอยค่ะ
ทักมาได้ที่เบอร์
ที่เบอร์
080
080
162
162
6833
6833
บอกว่าห้างปุ๊ก
ห้างปุ๊กดอนทอย
เออ
ทักมาได้นะคะ
ข่อยก็หาเบิ่งแต่นี่เลย <laughs> ไอ้โทรศัพท์ข่อยให้ข่อยมักเบิ่งคือหยังนี่ข่อยงามเขาไอ้ถ่ายที่เจ้าเนี่ยเขาเบิ่งตลอดในโทรศัพท์ข่อย
เลี้ยงควายดอนมันแนมง่ายนะบ่หลง
เลี้ยงควายดอนแนมง่ายติ
โอ้ยปล่อยไปในตาชมพูชมพู
ปล่อยออกไปแล้วของข่อยนะของข่อยนะติ
ไว้
บ่ลงหมู่เลยบ่
บ่หลงเลยเลี้ยงควายดอน
บ่ลงหมู่เลยติ เลี้ยงควายดอนบ่ลงหมู่เลยติ
แนมไปไกลๆก็โอ้ยควายข่อยมาแล้วสิว่า
รอให้อ้วน เดี๋ยวก็น่าดูน่ารักจะเอจะพาขวัญ
งาม โครงสร้างเพิ่นดี
สวัสดีจ้า
ไปได้ไกลอยู่ดอก
สวัสดีจ้า พาขวัญ
แข้งขาก็ยาวดีสไตล์แก้วฟ้า
สวัสดีจ้าพาขวัญ
แข้งขายาวๆ
สวัสดีจ้าอ่ะถอยมาถอยมาสวัสดีจ้า ยกขาให้เบิ่งแน่ยกขาให้เบิ่งแน่ ยกขาให้เบิ่งแน่ บ่หันมาขึ้นยกขาเจ้าของเอิ้นเรายกขาแค่แวะขึ้น จำเสียง จำเสียงบ่
ควันงามได้ล่ะควันคู่หน้า
เออเนาะขวัญนะ
เออหาบเงินหาบทองมี
มีขวัญ ขวัญคู่หน้าหลังติ
หางมันมันรู้หนีมึงหางยาวงาม
บ่มีทับดอกไม้
มึงหางซุมนี้หางสั่นกระดัดกระแดด
ขาดแต่ทับดอกไม้
หางมาพัดเขาคนพุ่นนะ
หางยาวลึก
หางมาพัดเขาคนเลยหาง
หางยาว
โอ้ โอเคจ้ะโอเคจ้ะไม่กลัวแล้วจ้ะ ตัวกลางน่ะบ่
เฮ้ยตัวนี้ไม่กันเลยให้อันนี้
ตัวนี้กับสอง
ทำน้ำกันเลยบ่ รูปทรงค่ะ
ไว้ใจรู้
ควายให้ลูกบ่ นี่ พาขวัญมาพี่มาพี่มาพี่มาเร็วเอาเพิ่นอยากบ่ฮะ
เห็นใบมะกะเทศแล้ว
เอาอยากบ่
มันเคยกินเลย
กิน
เอาสิ
ไว้เคยกินใบมะกะเทศ
ให้กินด้วยฮะ ได้ยินเสียงฮักบ่ได้เนาะอะเด กินบ่
สม บ่เหลือ
กินบ่
เขากิน
ฮะ
บ่เหลือ
ฮะ
พาเขาอยู่คลองมันคู่กันเนาะ
อืม
ไปจะกิน
ดังขุดกัดขาดขุดเอาลงไปกินข้างในนะ
อืม
ก็กินเลยใบมันเป็นประโยชน์
อืมนะ ขานะยกอีหยังขานะ ยกอีหยังขานะ ยกขึ้นอีหยังขา
บักคุ้ยเอ้ยปันไดสิยกหรือบ่
เออ <laughs> พูดดิ เบิ่งแนมพุ่น
เขานะแก้วจนใสเลย
เออ
เขา มักแต่เขา
อันนี้
เอากินดู
ผ้าขวัญ
กินใบ
เขาแก้ว
กินใบมะกะเสดดูจิ
กินหมากเกษตรบอกเคยกินบ่เอา
กินบ่ บ่กิน เอาตัวนั้นกินได้ป่ะนี่
บ่กินบ่เคยกิน
บ่กินบ่เคยกิน มันสิได้กินบ่
จัก ตากระใสเนาะคือเกี้ยวเนาะ
ตาใส คนตากะ สิคือคนเฒ่าเนี่ยเนาะ
เออ
สิคือพลังอะนะ
อะไรก็คืออันฝรั่ง
พลังได้อันนี้ฮะพลัง
ก็คือฝรั่ง
คือพลัง
เผือกเผือกมือนะ
เผือกเผือกฮอดมือเผือกฮอดตา
อืมคือมือคือตีนฝรั่งมือฝรั่งนี่เด้
เผือกเบิดเด้
อืม
แก้วฟ้าโอ้แก้วฟ้าใส่อันผ้าขวัญ บายบายผ้าขวัญ
เบิ่งเนี่ยนางงามเนาะงามเลยครับ
เดี๋ยว
อืมงาม
ให้ชมแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ สนใจทักมาได้นะจ๊ะ ขอบคุณหลายๆเด้อสำบายดี บองซู ขอบพระคุณมากจ้าสวัสดีจ้า
เบิ่งในท้ายควายก็สูงงาม